สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันศุกร์สบายๆนะครับแอดมินขอพาทุกท่านไปดูเครื่องบินรบทางการทหารที่แพงที่สุดในโลกกันนะครับ ว่าพวกมันจะมีความสามารถเป็นเช่นไร และแต่ละลำมีความโดดเด่นแบบไหนบ้าง เหตุใดพวกมันถึงได้มีราคาที่แพงมากนัก วันนี้แอดมินก็ได้รวบรวมข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับ 5 เครื่องบินรบสเตล F-35 Lightning II มูลค่าลำละ 115 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,469 ล้านบาทครับ F-35 Lightning II เป็นเครื่องบินรบหลากหลายบทบาท ขึ้นบินครั้งแรกในเดือนธันวาคม 2006 และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐเมื่อปี 2015 ครับ เครื่องบินรบ F-35 ได้รับการพัฒนาภายใต้โปรแกรม Joint Strike Fighter ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเข้าประจำการแทนเครื่องบินรบยุคเก่าในอนาคตอันใกล้นี้ F-35 ใช้แนวทางการออกแบบคล้ายกับ F-22 Raptor แต่มีขนาดที่เล็กกว่า และมีเครื่องยนต์แค่ตัวเดียว แตกต่างจาก F-22 ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ถึง 2 ตัว การออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการพรางตัว หรือสเตลท์ช่วยลดส่วนตัดของเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากมาก F-35 Lightning II มี 3 สายพันธุ์หลักนั่นก็คือ F-35A ที่ขึ้นและลงจอดแบบทั่วไป F-35B สำหรับขึ้นลงแนวดิ่ง หรือใช้ทางวิ่งระยะสั้น F-35C เป็นเครื่องบินรบที่จะประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินครับ F-35 นั้นมีขุมพลังเครื่องยนต์เจ็ต Pratt & Whitney F135 ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีการพัฒนาขึ้นมา แม้ว่าพวกมันจะมีเครื่องยนต์เพียงเครื่องเดียว แต่ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูง ก่อนหน้านี้กองทัพอากาศอิสราเอลใช้ F-35 บินเข้าโจมตีเป้าหมายในซีเรีย โดยใช้ยุทธวิธีบินต่ำ เพื่อลักลอบเข้าโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้ฐานทัพของรัสเซียในซีเรีย โดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีขีดความสามารถมากที่สุดของรัสเซีย เช่นจรวดต่อต้านอากาศยานพื้นสู่อากาศแบบ S-300 และ S-400 ก็ไม่สามารถทำลาย F-35 ของอิสราเอลได้แม้แต่ลำเดียวครับ สำหรับ F-35 Lightning II นั้นพวกมันมีเขี้ยวเล็บที่สำคัญคือ ปืนกลอากาศ GAU-22 4 ลำกล้องขนาด 25 มิลลิเมตร นอกจากนี้พวกมันยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นรุ่นล่าสุดที่สหรัฐอเมริกามีทั้งหมดได้ครับ เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ตัวเดียวโดดๆ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 1.6 มัคหรือประมาณ 1,960 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันมีเพดานบินสูงสุดที่ 5,000 ฟุต มีพิสัยการบินปฏิบัติการที่ 2,200 กิโลเมตร เครื่องบินรบแบบ F-35 นั้นมีค่าใช้จ่ายในการบินแต่ละลำเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 35,000 เหรียญต่อชั่วโมง หรือประมาณ 1 ล้านบาทนิดๆเลยทีเดียวครับ อันดับ 4 เครื่องบินปราบเรือดำน้ำ P-8 Poseidon ราคาลำละ 290 ล้านเหรียญหรือประมาณ 7,238 ล้านบาทครับ Boeing P-8 Poseidon เป็นเครื่องบินทางทหารที่พัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา พวกมันมีหน้าที่ปราบเรือดำน้ำและทำสงครามกับเรือรบผิวน้ำครับ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว พวกมันยังคงประจำการในอินเดีย ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร และนอร์เวย์ และล่าสุดนี้ประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ซื้อเครื่องบิน Boeing P-8 Poseidon จำนวน 6 ลำเข้าประจำการในประเทศของตนเมื่อปี 2018 อีกด้วย เครื่องบินลำนี้ทำการบินครั้งแรกในเดือนเมษายน 2552 Boeing P-8 Poseidon สามารถตรวจจับและโจมตีเรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสามารถในการดำเนินมาตรการสนับสนุนทางอิเล็กทรอนิกส์ สงครามต่อต้านเรือรบผิวน้ำและเรือดำน้ำได้ รวมไปถึงมีระบบป้องกันตนเองขั้นสูงเพื่อความอยู่รอดในสนามรบอีกด้วยครับเครื่องบิน P-8 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 926 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการที่ 2,220 กิโลเมตร มีพิสัยเดินทางที่ 8,300 กิโลเมตร มีเพดานบินสูงสุด 12,496 เมตรครับ นักล่าแห่งท้องทะเลลำนี้มีอาวุธเด็ดก็คือระเบิดตอร์ปิโดเพทิออนมาร์ค 54 จำนวน 5 ลูกที่ติดมากับลำตัวที่มีอานุภาพร้ายแรงสามารถจมเรือดำน้ำได้ภายในนัดเดียว นอกจากนี้พวกมันยังบรรทุก AGM-84D Harpoon จำนวน 4 ลูกสำหรับยิงเรือรบผิวน้ำและยังบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไว้ป้องกันตนเองอีกด้วย อันดับ 3 C-17 Globemaster 3 ราคาลำละ 328 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9,885 ล้านบาทครับ C-17 Globemaster 3 คือเครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดใหญ่ โดย C-17 ได้รับการออกแบบและสร้างขึ้นมา เพื่อรองรับความต้องการของกองทัพอากาศแห่งสหรัฐ มาตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ 1980 พวกมันมีขีดความสามารถในการลำเลียงได้ในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหน่วยทหารหรือสินค้าต่างๆ ไปยังฐานปฏิบัติการหลัก หรือฐานปฏิบัติการในแนวหน้าทั่วโลก อีกทั้ง C-17 Globemaster 3 พวกมันมีความสามารถในการขนส่งหน่วยรบเข้าสู่สมรภูมิอย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมๆกับการดำเนินการขนส่งเสบียง อีกทั้งยังสามารถใช้การลำเลียงทางยุทธวิธี เพื่ออพยพคนเจ็บ และการปล่อยพลร่มได้อีกด้วย เครื่องบินลำเลียงแบบ C-17 Globemaster มีระบบป้องกันพิเศษ เพื่อหลบหลีกอันตรายจากศัตรู ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ทันสมัยต่างๆ หรือปืนต่อสู้อากาศยาน รวมทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศได้อีกด้วย โดยระบบป้องกันตนเองนั้นจะประกอบไปด้วยระบบแจ้งเตือนทิศทางการเข้ามาของอาวุธนำวิถีของข้าศึก และเครื่องรบกวนสัญญาณอินฟราเรดเป็นต้น C-17 ได้รับการออกแบบให้สามารถอยู่รอดเมื่อโดนยิงจากกระสุนปืนเจาะเกราะขนาด 12.7 มิลลิเมตร และต่อมาเมื่อระบบควบคุมการบินดิจิตอลได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่พวกมันก็ยังมีระบบไฮดรอลิกสำรองที่ทำให้นักบินทำการบินต่อไปได้ เรียกได้ว่าช่วยทำให้นักบินมีโอกาสรอดมากขึ้นครับ C-17 Globemaster 3 มีขุมกำลังเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน F117 PW100 แต่ละเครื่องให้แรงขับ 40,400 ปอนด์ ตัวเครื่องนั้นมีน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดคือ 265,350 กิโลกรัม สามารถบรรทุกอุปกรณ์ทางการทหารได้มากถึง 72,600 กิโลกรัม และบินที่ความสูง 28,000 ฟุต C-17 นั้นสามารถบินได้โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นระยะทางถึง 4,400 กิโลเมตรเลยทีเดียว C-17 Globemaster 3 มีความเร็วเดินทางอยู่ที่ 816 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรวมแล้ว C-17 ถูกออกแบบมาเพื่อลำเลียงพลล่ม พร้อมอุปกรณ์ได้ 102 นาย สามารถปฏิบัติการทั่วโลกได้อย่างสบายครับ อันดับ 2 F-22 Raptor F-22 Raptor ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นที่ทันสมัยที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของโลก สร้างโดยบริษัท Lockheed Martin และบริษัท Boeing พวกมันมีราคาลำละ 350 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 10,549 ล้านบาทครับ เครื่องบินรบ F-22 Raptor เหนือชั้นกว่าเครื่องบินเจ็ตโจมตีทั่วไป จากการออกแบบรูปทรง และการเคลือบผิวลำตัวเครื่องโดยวัสดุที่ไม่สะท้อนเรดาร์เป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดณเวลานี้ครับ F-22 Raptor บินด้วยเซ็นเซอร์และระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัย เริ่มต้นการบินครั้งแรกในปี 2003 เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ไม่เคยส่งออกให้กับลูกค้า หรือแม้แต่พันธมิตรอื่นๆ รวมถึงกองกำลังนาโต้ก็ยังไม่มีเครื่องบินรุ่นนี้ใช้งาน ปัจจุบัน F-22 Raptor นับเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา และมีใช้เฉพาะสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เครื่องยนต์ของ F-22 Raptor ออกแบบให้มีพิสัยการบินมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางการบินระยะไกล เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 ติดตั้งหัวฉีดเชื้อเพลิง แรงดันรวมทั้งระบบควบคุมการบินแบบ 3D ทำให้ Raptor บินได้อย่างคล่องแคล่ว ความเร็วสูงสุดทำได้ที่ 2.25 มัคหรือประมาณ 2,410 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนความเร็วเดินทางอยู่ที่ 1.82 มัคหรือประมาณ 1,963 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเพดานบินสูงสุด 65,000 ฟุต มีพิสัยการบินไกลสุด 3,219 กิโลเมตรครับ อันดับ 1 Northrop Grumman B2 Spirit ราคาลำละ 2.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 63,000 ล้านบาท Northrop Grumman B2 Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนโจมตีขนาดหนักของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่เปิดตัวในปี 1989 เครื่องบินชนิดนี้สามารถแทรกซึมผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อน และหนาแน่นของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสบาย และมีความสามารถในการปฏิบัติการโจมตีที่ความสูงถึง 50,000 ฟุตครับ B2 Spirit นอกจากพวกมันจะมีค่าตัวที่แพงแล้ว พวกมันยังมีค่าใช้จ่ายต่อการปฏิบัติการอยู่ที่ 135,000 เหรียญต่อชั่วโมง หรือประมาณ 4,50,000 บาทครับ B2 Spirit ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการบิน โดยไม่ให้ฝั่งตรงข้ามสามารถจับได้ นอกจากนี้พวกมันยังเป็นอากาศยานที่มีราคาสูงที่สุดในโลก ตั้งแต่มีการผลิตขึ้นมา และมีการผลิตขึ้นมาใช้งานในกองทัพเพียง 20 ลำเท่านั้น คุณผู้ชมครับ B2 Spirit สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 1,010 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูง 50,000 ฟุต มีเพดานบินสูงสุดที่ 15,200 เมตร เครื่องบินมีพิสัยการบินที่ 11,100 กิโลเมตร และอัตราการไต่ระดับที่ 3,000 ฟุตต่อนาที เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนชนิดนี้ สามารถบรรทุกอาวุธได้หนักถึง 40,000 ปอนด์เลยทีเดียวครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้แอดมินก็ได้แต่หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขในวันศุกร์สบายๆอย่างนี้นะครับและถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับก่อนจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ